สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ได้ฤกษ์แต่งแล้ว ณเดชน์ได้ฤกษ์แต่งญาญ่า กังวล กลัวเตรียมงานไม่ทัน ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงกลางปี 2566 ที่ผ่านมา พระเอกหนุ่ม ณเดชน์ คูกิมิยะ ได้ทำเซอร์ไพรส์ขอนางเอกสาว ญาญ่า อุรัสยา แต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากคบหาดูใจกันมานานหลายปี ท่ามกลางเพื่อนพ้องในและนอกวงการบันเทิง รวมถึงเหล่าแฟนคลับ แห่แสดงความยินดีเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ในที่สุดทั้งคู่ก็กลายเป็นคู่ชีวิตกันแล้ว ล่าสุดเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 67 ณเดชน์ได้ออกงานอีเวนต์ ในบางช่วงบางตอนก็ให้สัมภาษณ์สื่อ อัปเดต plan จัดงานแต่งงานกับว่าที่เจ้าสาว ญาญ่า เห็นว่า plan แต่งไว้แล้ว ครับ ได้ฤกษ์แล้ว ไปนั่งหาวันกันเองกับแม่แก้ว ได้ทำอะไรเองแบบนี้ มันรู้สึกมีคุณค่า ว่าเราจะเฝ้ารอให้ถึงเร็วๆ ประมาณปี 2569 ครับ ปีเดียวยังเสียวว่าจะทันไหม ก็ต้องเตรียมงาน ก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่น มีงานที่ขอนแก่น มีที่บ้านเขา ออสโล และมีที่กรุงเทพ เตรียมบ้านด้วย น่าจะต้องเริ่มทำแล้ว สถาปนิกคนไหนติดต่อได้นะครับ กำลังหาทีมอยู่ครับ ยากไหม เรื่องความคิดเห็น ไม่ยากไม่ยาก เหมือนกับเราว่ารู้กันแล้ว ว่าเราจะอยู่ด้วยกันอย่างไร ต่างคนต่างพึ่งพากัน อะไรผมทำไม่ได้ ก็ต้องพึ่งเขา ทุกวันนี้อยู่ด้วยกันก็ลงตัวแล้วครับ เพียงแต่ผมเป็นคนตื่นเช้ามาก ไปออกกำลังกายเช้า แล้วบางครั้งเขานอนดึก บางทีอาจจะนอนไม่พอ ผมก็ต้อง balance อาจจะต้องไปออกกำลังกายบ่ายแทน คือเขาอยากไปออกด้วย ถ้าอยู่ด้วยกัน เขาต้องทำอาหารเช้าไหม ถ้าเขารู้ว่าผมกินอะไร เขาก็อยากจะทำให้ทุกครั้งแหละ แต่เราเกรงใจ แค่เจียวไข่เอง เขาก็อยากทำให้ ถ้าเขาลงมาเห็นผมทำอยู่ เขาจะบอกว่า มานี่ทำให้ครับ ผมว่าถ้าอยู่ด้วยกัน มันก็จะมีความเป็นเพื่อน มีการแนะนำกัน เมื่อใครทำไม่เหมาะสม คุยกันตรงๆ เคลียร์ให้จบ ต่อไปไม่ต้องเก็บมาอุบอิบไว้ข้างใน แล้วไปบ่นกับคนอื่น มีอะไร เราพูดกันตรงๆเลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ